บางคนอาจจะไม่ได้มีภาวะของการตั้งครรภ์แต่ท่านนี้นะฮะบอกว่าตัวเองเริ่มที่จะเจ็บปวดตึงบริเวณหน้าอกนะฮะ เธอบอกว่าเป็นประจำเดือนมา 2-3 วันก่อนจะมามีอาการปวดที่หน้าอกนะฮะแต่ตอนนี้ ก็ยังไม่มาเลยประจำเดือนเนี่ยนะฮะ แต่มีอาการปวดในลักษณะแบบนี้อยากจะถามคุณหมอว่ามันเป็นภาวะของการตั้งครรภ์หรือไม่
ก็ต้องดูระยะเวลานิดนึงนะครับ การที่มีอาการเจ็บตึงคัดเต้านมนะครับ หรือว่าหัวนมเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับอาการที่เขาเรียกว่าเป็น premenstrual syndrome นะครับเป็นกลุ่มอาการที่เกี่ยวข้องกับว่าฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเอสโตรเจนเนี่ยมันอาจจะทำให้มีอาการเจ็บปวดบริเวณเต้านมได้
ครับ
พวกนี้นะครับก็ต้องสังเกตดูนะครับว่าบางครั้งเนี่ยรอบเดือนที่เคยมาตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยนะครับทุก 28 วันเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนอาจจะมีการช้าออกไปนะครับ
ครับ ครับ
แต่อย่างที่บอกนะครับถ้าประจำเดือนเนี่ยควรจะมายังไม่มาเนี่ยนานเกิน 7-10 วันเนี่ยสิ่งแรกก็คือควรจะต้องเช็คปัสสาวะดูนะครับเอาปัสสาวะช่วงเช้าเนี่ยไปหยอดดูนะครับว่าเครื่องตรวจการตั้งครรภ์เนี่ยมันขึ้น2ขีดหรือเปล่า
ครับ ครับผม
ถ้ามันขึ้น1ขีดนะครับก็ใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งไปซื้อยาขับประจำเดือนยาขับเลือดอะไรถ้ากังวลมากก็ไปพบสูตินรีแพทย์เพื่อหาสาเหตุได้เพราะว่า
ครับ ครับ
สัญญาณอย่างนี้อาจจะเป็นได้นะครับว่า
อืม
ในรอบเดือนที่มีเฉพาะอาการปวดตึงหน้าอกเจ็บหัวนมอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่มีเมนตามมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนผิดปกติหรือว่าไม่มีภาวะไข่ตกเกิดขึ้นในรอบเดือนนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับผมอาจารย์ผมเข้าใจว่าการเจ็บปวดตึงที่หน้าอกเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นกับภาวะหญิงที่มี กำลังใกล้จะคลอดแล้วเพราะว่าหน้าอกเขากำลังผลิตนมที่จะให้ลูกใช่ไหมแต่เนี่ยเพิ่งจะตั้งครรภ์มันมีอาการเจ็บแล้วเหรอครับ
ไม่จำเป็นนะครับอาการที่มีอาการเจ็บตึงหน้าอกในสตรีที่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะในอายุครรภ์ที่ยังน้อยๆเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบอกเหตุอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยก็จะมีลักษณะเต้านมที่ขยาย
อืม อา
ไซส์ใหญ่ขึ้นมีอาการตึงหน้าอกนะครับปัสสาวะบ่อยขึ้นมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวอาการเหล่านี้ต้องถือว่าเป็นอาการที่เป็นปฐมบทของการตั้งครรภ์ในระยะเริ่มต้นนะครับ
ครับ ครับ ครับผม